ปะบีเข้าไปทำความสะอาดบ้านกันหลังนี้เราไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนแล้วนะใครเอากล้องอะไรมาวางหน้าบ้านเราเนี่ย
ใครรื้อกล้องออกมา
ใครรื้อกล้องออกมา
ไปดูสิเฮ้ย
อะไรอะ
มีรองเท้า
มีรองเท้าด้วยเหรอ
คนอยู่หน้าบ้าน
วิทำไมกล้องข้าว
กล้องเขย่า
กล้องเขย่า อุ้ย
อุ้ย
เพลงอะไรครับเนี่ย
ตู้อะไรเนี่ย
บีลองขอเพลงอื่นนี้ได้ป่ะ
ขอเพลงทรงอย่างแบดหน่อยครับ
อุ้ยขอเพลง Time Machine หน่อยครับ วินี่ตู้เพลงหรือเปล่า หลังจากที่เราไม่ได้เข้ามาบ้านหลังนี้มานานนะครับวันนี้เราจะเข้ามาประดิษฐ์ตู้กดขนมนะครับเฮ้ยมือใครยื่นออกมาวะเฮ้ยไม่รู้ด้วย เรามาแม่บีเขาบอกว่าเขาอะ อยากจะทำตู้กดขนมกล่องกระดาษนะ
ครับนี่เรามีกล่องอยู่
อันนี้เป็นกล่องอะไรนะเก้าอี้นวดเก้าอี้นวด
กล่องเก้าอี้นวด
โอเคมาเรามาเริ่มทำกันเลยแม่บีเราต้องทำอะไรก่อนครับขั้นตอนแรก
เดี๋ยวเราก็ เจาะรู
เจาะรู
ใช่
อันนี้เป็นข้างหน้าเครื่องใช่ไหม
ใช่หน้าเครื่องเดี๋ยวแม่จะเจาะรูเอาไว้แบบเป็นช่องสำหรับส่งขนมให้
ข้างหน้าเครื่อง อ๋อเจาะรู
ถ้าช่องยอดเหรียญ
ยอดเหรียญด้วย น้องๆอาจจะ คิดถึงหลังนี้นะเพราะว่าป่าไม่ได้เข้ามา หลายเดือนเลยตั้งแต่โอนบ้านห้องนี้ยังเหมือนเดิมครับของเล่นนี่ยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือผ้าม่านเข้ามาติดแล้วแล้วก็แอร์ ติดแอร์แล้วครับตอนนี้ เพราะตอนแรกไม่มีแอร์เราเข้ามากลางวันถ่ายไม่ได้ใช่ไหมบี
ใช่
ร้อนมากนี่ ตอนนี้ติดแอร์แล้วครับใครสนใจติดแอร์ก็เชิญที่ร้านชาญวิทย์เอนจิเนียริ่งนะครับร้านเพื่อนป๋าเอง
ไม่ใช่มีแค่ติดแอร์มีขายน้ำด้วย
อะไรครับ ไหนไข่น้ำ
บ้านไหน
อ๋อ ร้านนี้ไม่ได้ขายแต่แอร์อย่างเดียวนะครับเขาขายน้ำดื่มด้วยนะครับ
น้ำดื่มบ้านไหน
น้ำดื่มบ้านนายตอนนี้แม่บีเขาจะ
จะทำที่ใส่จอครับตรงนี้
อ๋อใส่อุ้ย
มีจอด้วย
มีจอด้วยเหรอ
ใช่จอไว้เลือกสินค้าของเรา
โอเค โหตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับแม่บี
นี่ครับ
โอ้ใส่จอเข้าไปแล้ว
นี่
อุ้ยใส่จอได้ด้วย
นี่จอของเรา <laughs> เดี๋ยวเรา
ล่นเบ้าเนี่ยจะล่นเบ้า
ไม่ล่น
โอ้ล็อกไว้เลยนะวะครับ
เดี๋ยวเราไป
นี่ช่องนี้ช่องอะไรครับ
ช่องสำหรับเปิดเอาของออก
อ๋อ
นี่
ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรต่อไปครับ
เดี๋ยวแม่ก็จะเจาะช่องใส่แบงก์กับช่องใส่เหรียญ
อ๋อโอเคโอเค
เวลาเราจะซื้อของเราต้อง
ยอดเหรียญยอดเหรียญใช่ไหม
ยอดเหรียญหรือยอดแบงก์ก็ได้
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับแม่บี
ตอนนี้เราทำตู้ใส่ นี่ยอดเหรียญกับใส่แบงก์เสร็จแล้ว
อ๋ออันนี้ใส่แบงค์
พามาดู
อันนี้ใส่เหรียญ
พาเขามาดูข้างใน
อุ้ยไหนตื่นเต้นจังเลยอยากเห็นข้างในตู้ตั้งชื่ออย่างตู้อะไร
ตู้
ตู้บีมบินนะ
บิน
นี่โอ้มีคนขายประจำแล้วนี่
อันนี้จะเป็นตู้เก็บนี่พอยอดเงินก็
อ๋อ ยอดแบงค์เข้ามาเหรียญ
มันล่นในกล่องนี้
แบงค์กับเหรียญก็ใส่กล่องนี้
อันนี้เป็นชั้น
ฉันวางของเหรอครับ
ชั้นวางของวางขนมวางอะไรเงี้ย
โอ
อันนี้ชูนิ้วทักทายได้
้ อันไหนครับอ๋อชูนิ้วทักทายว่าสู้สู้โอเค
อันนั้นให้เอาไว้เป็นช่องระบายอากาศ
อ๋อนี่พนักงานคนนี้ ติดป้ายกี่วันครับเขาถึงมาสมัครงานนะครับแม่บีเนี่ย
ติดวันเดียวก็มาแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวเรารับเลยเดี๋ยวเรารับพนักงานเลยวันเนี้ย
อุ้ย โอเคโอเค ประจำสาขานี้ใช่ไหม
ใช่ประจำสาขาเลย
อ๋อมี2ชั้นเลยเหรอโอ้สต็อกขนมแน่นมากเลยอะตู้เนี่ย อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะให้พนักงานนะครับเรียงขนมใส่ตู้นะครับตู้นี้มีชื่อว่าตู้บีมบินนะครับอ่ะไปครับพนักงานเอาขนมไปเรียง โอ้ยไปยยระวังคว่ำนะระวังคว่ำ มาเรียงขนมได้แล้วครับพนักงาน ตู้บีมบินของเราใกล้จะพร้อมให้บริการแล้วทุกคนนี่นะนี่ชั้นวางขนมเราก็ทำเสร็จเรียบร้อย เรียงของก่อนนะครับอ้าว โหคล่องมากเลยครับพนักงานคนนี้อ๋อข้างบนจะวางน้ำใช่ไหมครับ คุณอย่าโยกตู้แรงนะถ้าโยกตู้แรงนี่ตู้คุณคว่ำเลยนะ ขนมนี่ล่นมานะ โอ้โหเขาคล่องมากเลย เฮ้ยพนักงานคนนี้สุดยอดเนอะขยันขันแข็ง โอ้ยคล่องมากเลยครับ โอ้โหบ๊วยยังมี เรียงเสร็จแล้วครับอุ้ยสองชั้นขนมแน่นเลยครับ
ตรงนี้ที่ไม่มีอะไรเพราะจะได้เป็นตีกลอง
อ๋อตีกลองตีกลองอ๋
โอ้ยไม่ต้องตีเดี๋ยวฉันล้ม
อตีกลองของรถ อ่ะ
เอาไว้เรียงของครับเผื่อบางทีสต็อกเข้า
อ๋อเลี้ยงของสต็อกเข้าอ๋อเวลาคนมาซื้อของยอดเงินตรงนี้ล่นมาตรงกล้องนี้
ใช่
อ๋อตรงนี้คือช่องส่งขนมออกไป
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ก็ยังไม่เข้าใจอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าข้างในอ่ะมีขนมอะไรบ้าง
เพราะว่าคุณเห็นว่าหน้าตู้ของเรานี่มันแบบว่าล้นๆเลยใช่ไหม
ฮะ ใช่ ไม่เข้าใจอ่ะทำไงครับบีมต้องทำไงครับ
นี่ไง
นำเสนอ
ฮะ โอ้
นี่ครับเราก็เลือกได้เลยครับ
อ๋อถ้าหน้าจอใหญ่นี้คือเราจะรู้ว่าขนมในตู้ทั้งหมดมีกี่อย่างใช่ไหม
ใช
ถ้าเราจะดูรูปใหญ่เราก็จิ้มไปใช่ป่ะครับ
่ ถ้าเราจะเลือกสินค้าไหนเราก็จิ้ม
มีราคาบอก
อ๋อมีราคาบอกเหรอครับ โอ้เข้าใจแล้ว โอ้สุดยอดเลยอ่ะครับ ภูมิใจไหมบีมภูมิใจป่ะ
ชอบดูเนี่ย
อะไรครับเนี่ยแม่บีลำโพงนี่อะไรอ่ะ
ตู้บีมบีมเปิดแล้วครับตู้บีมบีมเปิดแล้วครับ
อุ้ย หุยมีไมค์มีแบบพูดออกมาเป็นลำโพงได้เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตู้นี้มันสุดยอดจริงๆ
โปรโมชั่นซื้อ1แถม1
พันนะ ไหนขอดูหน่อยสิหน้าคนพูด โอ้พนักงานพูดอยู่ข้างในนี่เองอ๋อ มีพนักงานพูดอยู่ข้างในครับยังไม่จบแค่นี้นะครับตอนนี้แม่บีเขาเอาไฟมาประดับตู้บีมบินด้วยนะครับ
ประดับตกแต่ง
โอ้โหประดับตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับโอ้ วิบวับวิบวับ